สวัสดีครับ วันนี้พามากราบพระทำบุญที่วัดเขาช่องพัฒนาราม อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่นี่มีบ่วงนาคบาศยักษ์นะครับ แล้วก็มากราบขอพรหลวงพ่อให้นะครับ ไปนะครับ วัดที่เป็นวัดขนาดเล็กนะครับ มีพื้นที่ไม่มากแต่ว่า รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสวยงามมากนะครับ ไปหา บายสีบูชาก่อนนะครับ บายสีชุดเล็กนะครับ59 บาทนะครับ ก็ชุดใหญ่มีประทัดด้วย139นะครับ
มีไปตั้งที่โต๊ะนะแล้วเปิดน้ำแดงนะจุดธูป5 ดอก5 ดอกอย่างเดียวไหว้
ครับ
เสร็จแล้วดอกไม้กระทูบที่มีทองไปปิดทองไหว้พระข้างใน
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ได้สองชุดได้สอง เลือกสีอะไรจ้ะ
บายสีแล้วนะครับ เลยครับขออนุญาตสักครู่นะครับ วิธีไหว้บูชาบ่วงยักษ์นะครับ1จุดธูป5ดอกครับ ท่องคำในฐานลอดบ่วงนะครับ2เดินข้ามท้อง พญาบ่วงนะครับ นำธูปไปปักในตะข่างนะครับ3ลั่นระฆังครับปูผ้าแดง นำธูป3ดอกทองเปลวนะครับไปไหว้ปิดทองพระด้านในนะครับ รวยมหารวยครับสาธุ ครับไปครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ผมนำบายสีมา บูชาแล้วนะครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่เรากลัวบายสีล้มนะครับ ครับ ลอดบ่วงกันครับ เดี๋ยวเคาะระฆังนะครับ แล้วก็ ผูกผ้าแดงตรงนี้นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ผูกผ้าแดงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ลอดฐาน ท้าววิรูปักษ์นะครับ ขอให้โชคมีลาภนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สาธุ บรรยากาศภายในวัดนะครับ อันนี้มีพระราหูองค์ใหญ่นะครับ ขอเชิญขอพรฝากดวงชะตานะครับ พญามุจลินนาคราชนะครับ ด้านบนเจดีย์เก้าหน้านะครับ เดี๋ยวเราไป ลอดบ่วงนาคบาศก่อนนะครับ รวย สาธุ ตรงนี้ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ไปถอดรองเท้าด้านในตอนไหว้พระได้นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับ ปิดทองนะครับ พ่อท่านดูเมตตามากนะครับ มีอมยิ้มด้วยนะครับ ตรงนี้มีอธิษฐานยกทองก้อนเสี่ยงทายขอพรขอความสำเร็จด้วยนะครับ ก้อนไม่ใหญ่มากนะขนาดนี้นะครับ ท่านใดสนใจชอบเสี่ยงโชคนะครับ ขอเชิญนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ กราบบูชาขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพนะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อให้นะครับ ก็ด้าน จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นะครับ อยู่เลยด้านหน้าหลวงพ่อให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ติดกันจะเป็น บ่วงนาคบาศนะครับ ประจำวันเกิดนะครับ สวยงามมากนะครับ กราบบูชาท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบขอพรหลวงพ่อให้กันนะครับ อันนี้ก็มีบ่วงนาคบาศสวยๆนะครับ กราบบูชาหลวงพ่อให้นะครับ ให้รุ่งเรืองนะครับ ให้ร่ำรวย ครับ มากราบขอพร หลวงพ่อให้เศรษฐีนะครับ วิธีขอพรนะครับ ท่องคาถาบูชานะครับ ขึ้นบันไดแดงนะครับเอาหน้าผากแตะพระบาทนะครับ อธิษฐานขอพรนะครับ ลงบันไดเคาะระฆังรอบ องค์หลวงพ่อนะครับ ตีระฆังบอกสวรรค์นะครับ เสร็จแล้วกราบ3 ครั้งนะครับ โอเคครับ ท่องคาถาตรงนี้นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขออนุญาตเอาหน้าผากแตะ พระบาทก่อนนะครับ ไปนะครับ ขอคล้องนะครับแล้วก็ระฆังรอบองค์พระนะครับ เคาะ3 ครั้ง ไปนะครับ เคาะระฆังนะครับ เคาะระฆังรอบนะครับ ด้านไหนนะครับ เป็นวิหารเจียนนะครับ ส่วนนี้เป็นการบูชานะครับเดี๋ยวพอจะสรุปขั้นตอนนะครับ เผื่อจะได้ไม่เงอะงะเหมือนผมนะครับ บูชา ลงทองนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาเขียนชื่อนะครับ นามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ปีนักษัตริย์นะครับบริเวณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาจุดเทียนและจุดธูปนะครับจุดธูป9 ดอกนะครับ กล่าวคำอธิษฐานนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับจุดธูป3 ดอกนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มากล่าวคำอธิษฐานไหว้พระแม่กวนอิมนะครับ จากนั้นปักธูปอีก3 ดอกนะครับ จุดที่3นะครับ จุดธูปที่ข้อมังกรซ้ายนะครับ3 ดอกนะครับ จากนั้นนะครับข้ามมานะครับ อีกด้านนะครับ ปักธูปนะครับที่พ่อมังกรขวาอีก3 ดอกนะครับ จากนั้นนะครับ เดินมาบริเวณนี้นะครับ อาจจะขอพรพระแม่ลักษมีก่อนนะครับ ขอพรพระแม่สุรสวดีครับ จากนั้นจุดที่5นะครับ มากราบบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ แล้วก็ ปักธูป3 ดอกนะครับ จากนั้นนะครับจุดที่6นะครับ มาท่องคาถาบูชา พระอมิตากะพระพุทธเจ้านะครับ จากนั้นครับ ปักธูป3 ดอกนะครับ จุดที่7นะครับ มากราบบูชาพระโพธิสัตว์ตีจังหวงนะครับ ก็ ปักธูปอีก3 ดอกนะครับ จากนั้นนะครับ กราบบูชาเฉพาะกวนอูนะครับ แล้วก็ มาอธิษฐานขอพร พระเจ้าไทสวยเฮือนะครับขั้นตอนก็คือมาอธิษฐานก่อนนะครับ ก็คือกล่าวคำอธิษฐานนะครับ จากนั้นนะครับต้องทำขอให้คุ้มครองข้าพเจ้าครับเอ่ยชื่อนามคุณนะครับวันเดือนปีขอให้พระข้าปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดี ตามความปรารถนานะครับแล้วก็ตามด้วยว่าขอให้ปัดทุกข์ปัดเคราะห์ปัดโศกนะครับจากนั้นเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็นำกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็กระดาษแดงที่นำมาครับ ปัดออกจากตัวนะครับ13 ครั้งนะครับ แล้วก็นำกระดาษนะครับ มาวางตามปีนักษัตริย์ตามปีเกิดของเรานะครับ เป็น10 พิธีนะครับ โชคดีก็อาจจะได้ขอพรหลวงตานะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อครับ กราบขอพรหลวงพ่อให้เศรษฐีนะครับ ให้รุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยนะครับ ด้านข้างนะครับ มีท้าวยมราชนะครับ บ่วงนาคบาศนะครับ พอระฆังมาไหว้เสร็จนะครับ พอ5 ครั้งครับปอกบัวยมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตังนิพพานัง สุขโตจุติ สาธุ ขอมีโชคมีลาภ หมดหนี้หมดสิน เถิดสาธุ พอระฆังเมื่อไหว้เสร็จแล้วครับ5 ครั้งครับบอกบัวยมนะครับ สาธุ เป็นวัดที่สวยงามนะครับพื้นที่ไม่กว้างมากแต่ว่า สวยงามแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับ บริเวณนี้ครับเดี๋ยวเราไปโบสถ์นะครับปิดทองรูปนิมิตนะครับ ไหว้พระประธานนะครับหลวงพ่อขาวนะครับ ก็เป็นโบสถ์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ ทองลูกนิมิตนะครับไหว้ขอพรพระประธานนะครับ กราบพระนอนกันต่อครับ กราบขอพรพระนอนสายญาตินะครับ